ประธานอยากคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านประธานด้วยความเคารพครับ ณัฐวุฒิบัวประทุมครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับเจอข้างนอก
ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ
ประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่นักเลงเนี่ยท่านประธาน ก็ต้องถอนคำพูดไหมคำนี้
ถอนคำพูด
ท่านประธานผมขอใช้สิทธิ์
โอเคครับจบครับ ว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้ นะครับแล้วท่านประธานบอกว่า เป็นระเบียบของ ที่จะเปิดเผยรูปได้นะครับ ผมไม่ติดใจแต่ท่านประธานบอกว่ากล่าวหารุนแรงว่าประธานไม่ว่าประธานลำเอียง ผมว่าผมไม่ได้พูดนะเรื่องประธานลำเอียงแล้วสิ่งหนึ่งที่ประธานพูดมาว่าจะเป็นสส อายุมากอายุน้อยซึ่งมันไม่เกี่ยวครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีสิทธิ์เท่าเทียมกันจะกี่สมัยจะ10 สมัยจะ1 สมัย หรือจะอายุมากอายุน้อยเท่ากันหมดครับท่านแต่สิ่งที่สำคัญคือว่าที่บอกว่าระเบียบของโสดว่าเป็นแบบนี้แบบที่ท่านได้พูดถึงนั้นผมเรียนด้วยความเคารพ ว่า ผมติดใจว่า ท่านทำข้อความนี้ ท่านดูเรื่องกฎหมาย PDPA หรือเปล่า แล้วท่านต้องดูเจตนาในการอภิปรายการเอารูปขึ้นมาหรือจะเป็นแนวทางว่า ต่อไปนี้พิจารณาแต่รูป คำอภิปรายไม่พูดถึงก็ไม่เป็นไรแต่มันต้องมีแนวทางครับแต่สิ่งที่ท่านประธานพูดเมื่อเช้านี้ ผมถือว่า เรื่องมันจบไปแล้วท่านไม่จบ ผมถึงมาพูดตอนนี้ต่อ เพราะการที่ท่านพูดใน บนบัลลังก์เมื่อเช้านี้ ผมถือว่าผมไม่ได้อยู่ในที่ประชุม นะครับท่านประธานจะเอาแนวทางไหน นะครับหรือจะลองให้ผมฟ้องดูเพื่อกฎหมายดีไหมซึ่งผมไม่คิด ไม่คิดแล้วผมก็ไม่ได้มองว่าท่านประธานผิดแต่ท่านประธานก็พูดเองว่าไม่ได้ดูแต่ผมพูดถึงเจ้าหน้าที่ นะครับผมพูดถึงเจ้าหน้าที่แต่คำแถลงของท่านประธานเมื่อเช้านี้ ผมว่ามันไม่เหมาะสมครับแล้วเป็นเรื่องที่ ท่านไม่จบนะครับผมมาจบแล้วนะครับพอหลังอภิปรายไปแล้วผมถือผมทำหน้าที่แล้วผมก็ทำหน้าที่ของผมตรงนั้นแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ว่าท่านว่าท่านลำเอียง นะครับแต่ผมถามว่าวิธีคิดอย่างไรนะครับแต่จะมาบอกว่าอาวุโสอายุน้อยอายุมากมันเกี่ยวอะไร ผมถามท่านประธานด้วยความเคารพเรารักชอบพอกันนะครับแต่เมื่อเช้านี้ผมถือว่าท่านประธานไม่จบนะครับผมเรียนว่าแล้วแนวทางออกแนวทางในการปฏิบัติมาด้วย นะครับพรรคภูมิใจไทยเคยเสนอรูปภาพไป เป็นภาพ AI แท้ๆก็ไม่ได้รับอนุมัติ นะครับไม่ได้รับอนุมัติแต่ถ้าลักษณะนี้ได้รับอนุมัติก็จะได้เป็นแนวทางครับในการที่เราจะทำงานต่อไปในวันข้างหน้ากราบเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับระเบียบวาระที่5นะครับเรื่องที่ค้างพิจารณานะครับ ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ประธานเนี่ยคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับเจอข้างนอก
ณัฐวุฒิ บัวประทุมครับ ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ ครับผม
ประธานครับ
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่นักเลงเนี่ยท่านประธาน ก็ต้องถอนคำพูดไหมคำนี้
ถอนคำพูด
ท่านประธานผมขอใช้
โอเคครับจบ
โอ
สิทธิ์
ครับ
เคครับ
ประท้วง
เดี๋ยวค่อยเจอข้างนอกนะครับ
ท่าน
เชิญครับท่านณัฐวุฒิมีอะไรครับ
ประธานครับไม่อยากประท้วงท่านประธานตามข้อ9อะครับอยากให้ท่านประธานควบคุมการประชุมครับเมื่อสักครู่ท่านประธานเริ่มเข้าสู่วาระถัดไปแล้วครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่มีเพื่อนสมาชิกรออภิปรายหลายท่านต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะให้การประชุมเดินหน้าต่อครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
เชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมเกชาศักดิ์สมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ผมดูแล้วบรรยากาศ เย็นนี้ดูท่าไม่ค่อยดีแล้วจากท่านประธานครับ ผมว่าหลายท่านก็ยืนมั่งนั่งมั่งมองนู่นนี่มั่งผมว่าเสนอให้ท่านปิดประชุมครับท่านครับ เอาไว้วันพุธหน้าค่อยเริ่มต้นใหม่ครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ท่านประธานครับผมชุติพงศ์พิญโยในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ
เชิญครับเชิญครับ
ตอนนี้มีญัตติที่ติดค้างอยู่เยอะมากๆในคิวเขาและเป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมีหลายท่านเสนอครั้งนี้มีผู้เสนอญัตติ5ท่านนะครับอย่างน้อยให้การประชุมดำเนินการไปโดยราบรื่นแล้วก็ให้การอภิปรายของสภาของเราที่ประชาชนตั้งความหวังและรอคอยการทำงานของเราเนี่ยเดินหน้าต่อนะครับท่านประธานเพราะว่าถ้ายิ่งเลื่อนไปเรื่อยๆญัตติก็ยิ่งค้างสะสมไปเรื่อยๆอย่างไรก็ดีวันนี้ผมอยากให้การเดินหน้าอย่างน้อยก็ไปตามที่วิปคุยกันก่อนก็ยังดีครับ รบกวนท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ท่านผู้เสนอนะครับยังไม่มีผู้รับรองเดี๋ยวให้เขาดำเนินการไปก่อนเถอะครับนะครับถ้าท่านอยากจะกลับท่านกลับก่อนได้
ท่านประธานครับ ที่ขออนุญาตท่านประธานครับผมเกชาศักดิ์สมบูรณ์ครับท่านประธานครับ ที่ผมเสนอเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ผมอยากกลับบ้านนะครับท่านครับผมอยู่ปิดประชุมทุกครั้งนะครับท่าน แต่ผมเห็นว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นที่น่าที่ไม่น่าสร้างสรรค์นะครับทั้งที่วันนี้เราประชุมมาเนี่ยบรรยากาศเป็นด้วยดีมาโดยตลอดนะครับเพิ่งจะมีช่วงเย็นนี้เอง เรื่องญัตตินี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแล้วก็ค้างคาในสภานะครับ
ท่านประธานผมยืนใช้สิทธิ์ประท้วงท่านผู้อภิปรายอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรนะครับท่านเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ผมใช้สิทธิ์ประท้วงท่านผู้อภิปรายครับประท้วงท่านประธานตามข้อ9ข้อ69แบบนี้กับที่ท่านผู้อภิปรายประท้วงพวกผมเมื่อวานเนี่ยครับนอกประเด็นครับ แล้วก็ผมขอเสนอยติให้เดินหน้าการประชุมต่อขอสมาชิกรับรองด้วยครับ ขอบพระคุณคุณหมอทศพรด้วยนะครับ
ยังท่านยังไม่ได้เสนอปิดนะครับเพราะว่ายังไม่มีผู้รับรองนะครับ
ท่านประธานครับเมื่อสักครู่เพียงแต่ขอหารือท่านประธานครับ
ผมใช้สิทธิ์เดินหน้าประชุมต่อนะครับมีผู้รับรองถูกต้องครับท่านประธาน
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตให้เขา ได้คุยกันก่อน
ผมยังไม่ได้เสนอญัตตินะครับท่านผมแค่หารือครับท่านครับ
หารือนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขอ
ครับผมครับ ท่านต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ
ครับขออนุญาตดำเนินการต่อนะครับ ครับระเบียบวาระที่5นะครับเรื่องที่ค้างพิจารณานะครับญัตติเรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะ กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทาง บูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และจังหวัด พื้นที่ในเขตป่าสงวนเพื่อลดขั้นตอนการอนุมัติของอธิบดี ตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติ ป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 นะครับ